โอเคสวัสดีครับ ผมธราธิป ฉันทวัฒน์นะครับเอ่อตอนนี้ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการ สมาคมกีฬาสกีและสโนว์บอร์ดแห่งประเทศไทยครับ แล้วก็ดูแลนะครับกีฬา cross country ski ไบแอธลอน แล้วก็โรลเลอร์สกีครับ เป็นฝ่ายเทคนิคของสมาคมครับ เอ่อเหตุผลที่เราเลือกจังหวัดเชียงใหม่นะครับหนึ่งเลยนะครับเรามีผู้แทนนะครับเอ่อหลายจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ แต่ว่าเราได้รับการประสานงานจากผู้แทนของจังหวัดเชียงใหม่นะครับในการต้อนรับนะครับเอ่อการเก็บตัวฝึกซ้อมของนักกีฬาทีมชาตินะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวไปแข่งในระดับนานาชาตินะครับก็มีหลายจังหวัดครับที่ส่งกันเข้ามาแต่ว่าด้วยความพร้อมนะครับของทีมงานด้วยความพร้อมของสถานที่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่พักเรื่องอาหารการกินเรื่องของสนามฝึกซ้อมเนี่ยทางเชียงใหม่เนี่ยมีความพร้อมค่อนข้างมากนะครับ แล้วเราก็เลยทำให้เป็น ตัวเลือกที่สมาคมเนี่ยตัดสินใจมา ฝึกซ้อมเก็บตัวที่เชียงใหม่นะครับ นักกีฬาจริงๆแล้วในทีมเรามีทั้งหมด สิบเอ็ด คนนะครับแล้วก็เราคัดเลือกนักกีฬามาจากกีฬาการแข่งขันกีฬาโรลเลอร์สกีชิงชนะเลิศประเทศไทยที่ผ่านมานะครับเมื่อเดือนกรกฎาคมนะครับเราก็คัดตัวนักกีฬาที่รุ่นอายุ นะครับผ่านเกณฑ์ในการที่จะไปแข่งระดับนานาชาติอย่างกีฬาเอเชียนวินเทอร์เกมที่จะถึงในกุมภาครับ ก็คัดมาจากรายการชิงชนะเลิศประเทศไทยครับ ระยะเวลาในการเก็บตัวของเราที่จะเก็บในประเทศไทยเนี่ยก็ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับประมาณจากกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับจนถึงประมาณกลางเดือนธันวาคมนะครับจะเก็บตัวที่นี่หนึ่งเดือนแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางไปร่วมแข่งขันนะครับ กีฬาโรลเลอร์สกีกีฬาแห่งชาตินะครับที่จังหวัดจันทบุรีนะครับหลังจากนั้นก็จะเดินทางไปแข่งขันกีฬา cross country ski ที่ประเทศเกาหลีใต้ครับ ก็สำหรับนักกีฬาชุดนี้นะครับก็จะมีทั้งชุด เก่าที่เคยมีประสบการณ์แล้วแล้วก็เป็นนักกีฬาชุดใหม่ที่เพิ่งเสริมทัพเข้ามาในชุดทีมชาติเรานะครับเราก็เลยจะเน้นไปที่ basic ก่อนนะครับในเรื่องของความแข็งแรงความทนทานนะครับโดยการฝึกซ้อมของนักกีฬาเนี่ยก็จะมีทั้ง บนสกีนะครับแล้วก็ off ski นะครับก็จะเป็น weight training ต่างๆหรือแม้กระทั่งวิ่งขึ้นเขานะครับหรือว่ากิจกรรมนะครับที่เสริมสร้างทักษะของนักกีฬาไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรงความทนทานความเร็วนะครับต่างๆเพื่อเสริมทักษะนะครับในทุกองค์ประกอบแล้วก็เน้นนะครับเรื่องของการสกีเทคนิคเนี่ยในการขึ้นเนินเพราะว่านี่เป็นสิ่งที่นักกีฬาไทยเนี่ยกำลังขาดอยู่ในการแข่งขันในระดับนานาชาติครับ ก็รายการแรกนะครับที่จะเป็นเหมือนเอ่อรายการเป้าหมายก่อนแล้วกันเนาะรายการเป้าหมายของเราเนี่ยจะเป็น Asian Winter Games ซึ่งจะจัดแข่งขันขึ้นในช่วงกุมภาพันธ์นะครับปีหน้านะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปถึง Asian Winter Games เนี่ยนักกีฬาชุดนี้เนี่ยจะมีการเดินทางไปที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับเพื่อที่จะลงการแข่งขันนะครับ cross country ski เนี่ยรายการ Far East Cup นะครับถึงสองรายการก็คือจะเป็นที่เดือนธันวาแล้วก็เดือนมกราอันนั้นคือเป้าหมายที่หนึ่งกับเป้าหมายที่สองก่อนนะครับเพื่อที่จะเป็นเตรียมการเตรียมความพร้อมนักกีฬาใน เอ่อเป็นเป็นการเตรียมความพร้อมนักกีฬาจากกีฬาโรลเลอร์สกีนะครับไปแข่งขันบนกีฬา cross country ski ซึ่งเป็นการแข่งขันบนหิมะนะครับก็จะมีสองอีเวนต์นะครับแล้วหลังจากมกรา สามสิบมกราเราแข่งขันเสร็จเราก็จะกลับมาที่ประเทศไทยเพื่อเอ่อเตรียมความพร้อมแล้วก็จะเดินทางไปแข่งขัน Asian Winter Games ตอนต้นเดือนกุมภาพันธ์ครับ ก็ ขอฝากกีฬาโรลเลอร์สกีนี้นะครับซึ่ง ซึ่งเป็นพื้นฐานของกีฬาฤดูหนาว ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสมาคมกีฬาสกีและสโนว์บอร์ดแห่งประเทศไทยนะครับ ถึงแม้ว่ากีฬาโรลเลอร์สกีจะเป็นกีฬาชนิดเดียวที่สามารถฝึกซ้อมและแข่งขันจัดการแข่งขันได้ในประเทศไทยแต่เราก็ยังมีอีกหลายชนิดกีฬานะครับที่เป็นกีฬาฤดูหนาวภายใต้การกำกับดูแลของสมาคมเนี่ยที่สามารถฝึกซ้อมในเมืองไทยได้แล้วพอถึงฤดูหนาวเราก็ไปฝึกซ้อมที่ ประเทศที่มีหิมะมันก็สามารถทำให้ กีฬาฤดูหนาวในประเทศไทยเนี่ยสามารถพัฒนาต่อยอดได้นะครับก็ฝากกีฬาโรลเลอร์สกีไว้ด้วยนะครับส่วนใครที่สนใจนะครับก็ลองติดตามที่หน้าเพจนะครับของสมาคมกีฬาสกีและสโนว์บอร์ดประเทศไทยนะครับรวมถึงนะครับ หน้าเพจของ ชมรมโรลเลอร์สกีต่างๆนะครับที่มีอยู่ทั่วประเทศนะครับตอนนี้เราก็มีครบห้าภาคแล้วนะครับผู้ใดนะครับผู้ท่านใดที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นบุตรหลานเองที่สนใจกีฬาโรลเลอร์สกีหรือว่าสนใจกีฬาฤดูหนาวนะครับก็เริ่มต้นจากกีฬาโรลเลอร์สกีก่อนได้นะครับติดต่อผู้แทนแต่ละจังหวัดนะครับ ไปได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีอุปกรณ์สนับสนุนจากทางสมาคมให้นะครับก็ยินดีต้อนรับสู่กีฬาฤดูหนาวของประเทศไทยเราครับ